อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ไอ้คลิปนี้นี่จะมาไอ้ <coughs> ตอบคำถามพี่น้องตอบคำถาม เพราะว่าไอ้มีไอ้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นถามมาเพิ่นว่า ไอ้ข้าวของเพิ่นน่ะมันมันยังต้นเล็กอยู่ว่าซั่น นี่มันก็ปลายเดือนแล้วน่ะเพิ่นว่า ก็น่าจะประมาณว่าเห็นไอ้ เห็นข่าวหลายช่องหลายไอ้ที่นะเนาะบอกว่า เดือนกันยาใส่ปุ๋ยรับรวงเดือนกันยาใส่ปุ๋ยรับรวงอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะตื่นข่าวนะพี่น้อง อืมอาจจะตื่นข่าว กะ ไอคลิปแบบนี้ผมก็ ผมก็ลงไปหลายคลิปอยู่นะพี่น้อง <coughs> อืมแต่ก็คือว่าเนาะไอ ไอไอท่านผู้ชมทางบ้านไอคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็อาจจะอาจจะยัง อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปผมนะพี่น้อง อืมก็ยังไม่ก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปผมไอชุดเก่าๆเนาะ เออไอที่ผมลงไปเนาะ กับเพื่อนก็ถามมา <coughs> อืม แต่คลิปนี้ก็สิตอบอีกพี่น้องมาตอบ อืม ก็คือถ้าคอมเมนต์ไปก็เหมือนที่ผมบอกอะไรก็รู้แต่คนเดียว เออก็ส่วนคนอื่นก็ไม่รู้ก็เลยจะมาอัดคลิปตอบคำถามนะพี่น้อง <coughs> คือ <coughs> โอ้ย คือเพิ่นถามมาบอกว่าไอ้ เข่าของเพิ่นน่ะข้าวของเขาอ่ะ ข้าวของหนูน่ะ ไอ้มันยังต้นเล็กอยู่นะพี่ หนูจะใส่ไอ้หนูจะรอให้มันต้นกลมก่อนค่อยใส่ หรือว่ายังไงครับพี่ หรือว่าใส่ก่อนอะไรแบบนี้นะนะเดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง อาจสิบ่เข้าใจนี่ กับประมาณว่าช่วงไอ้ช่วงเดือนกันยาเนี่ยช่วงปลายเดือนกันยาแล้วเนี่ยวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากันยาแล้วเนี่ย คือประมาณว่าต้นข้าวมันยังเล็กอยู่อย่างเงี้ย คือจะรอให้มันกลมเลยไหมค่อยใส่ปุ๋ยรับรวงทีเดียวหรือว่า หรือว่าจะให้ใส่ก่อนอืมเพราะว่ามันเดือนปลายเดือนกันยาแล้วกลัวใส่ปุ๋ยไม่ทันอะไรประมาณนั้น อืม คือถ้า นาของใครที่ต้นข้าวมันยังเล็กอยู่แบบนี้นะพี่น้อง ต้นมันยังเล็กอยู่อย่างเงี้ย อืม ผมแนะนำว่า ไม่ต้องรอให้ต้นมันกลมหรอกพี่น้อง ไม่ต้องรอให้ต้นมันกลมหรอก ใส่ก่อนเลยพี่น้องใส่ก่อนเลย เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวพี่น้องให้มันใหญ่ อืมให้มันใหญ่พี่น้อง อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณรอให้มันกลมนะพี่น้อง มันก็จะกลมแบบเล็กๆอย่างนี้แหละ มันกลมเล็กๆอย่างเงี้ย เออ พอมันกลมเล็กๆอย่างเงี้ย รวงข้าวมันก็เล็กตามพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ถ้านาใครที่ต้นไอ้ปลายเดือนกันยามันยังเล็กอยู่อย่างเงี้ย คือไม่ต้องรอให้มันกลมพี่น้อง ไม่ต้องรอให้ต้นมันกลม ใส่ก่อนเลย เพื่อบำรุงให้ต้นข้าวมันใหญ่พี่น้อง เออ บำรุงให้ต้นข้าวมันใหญ่ ถ้าต้นข้าวมันใหญ่นี่พี่น้อง พื้นฐานต้นข้าวมันใหญ่แล้วนี่ ผมเชื่อว่ารวงข้าวยังไงก็ใหญ่ตามพี่น้อง เออ ยังไงก็ใหญ่ตาม เหมือนคำโบราณที่เพิ่นว่านั่นแหละ ดูวัว เอ้ย ดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ แม่นบ่ ก็แม่นความเขาว่าอีหลีแหละพี่น้อง ดูนางให้ดูที่แม่ แล้วดูเม็ดข้าวก็ให้ดูที่ต้นข้าวนี่แหละ เออ ถ้าต้นข้าวใหญ่ รวงข้าวก็ใหญ่ เออ คิดง่ายๆเลยพี่น้อง เออ กะพี่น้องสำหรับไอ้คนไหนที่ถามมาบอกว่า ไอ้เดือนกันยาปลายเดือนกันยาแล้วเนี่ย ต้นข้าวมันยังเล็กอยู่นี่ จะรอไหมหรือยังไงเนี่ย ผมบอกไม่ต้องรอให้ข้าวกลมเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องรอให้ข้าวกลมพี่น้อง ใส่ก่อนเลยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวให้มันใหญ่พี่น้อง เออ บ่ต้องรอเด้อ ฟ้าวเลยลงมือเลยพี่น้อง เออ เพราะว่าอันนี้มันก็มันเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบแล้วนะพี่น้อง มันจ้อจั่นมันลาแล้วนะ คือต้องเร่งแล้วรีบทำลงมือเลยพี่น้อง อืม ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง เออ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง มาตอบคำถามมาเล่าสู่กันฟังกับประมาณนี้สั้นๆ โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สำบายดี